คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานค่อนข้างกระตือรือร้น แม้เป็นวันหยุดก็ตาม เป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางกาย หรือการแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ อย่างไรก็ตาม ควรใช้พลังงานอย่างสร้างสรรค์ และไม่รีบร้อนจนเกินไป การงาน มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่น เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือการวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาด การติดต่อประสานงานอาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนลงมือทำ การเงิน มีโอกาสทางการเงินเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ ควรวางแผนการเงินอย่างรัดกุม เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ความรัก คนโสด มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีความกระตือรือร้น และมีพลังงานคล้ายกัน แต่ควรระวังความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นเร็วเกินไป หรือคนที่เข้ามาแบบฉาบฉวย คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและเข้าใจกันดี มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เช่นการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการขยับขยายครอบครัว การเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้ยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรดูแลสุขภาพใจเป็นพิเศษ เพราะอาจมีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่นการฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการทำสมาธิเพื่อรักษาสมดุลของจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อาจมีเรื่องให้คิดมาก กังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจที่ต้องใช้ความรู้สึกนำหน้าเหตุผล อุปสรรคอาจเกิดจากความไม่ชัดเจนในการสื่อสาร หรือการเข้าใจผิดกัน ควรระวังเรื่องการถูกหลอกลวง หรือการถูกเอาเปรียบจากคนที่ดูน่าเชื่อถือ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานการเงิน หากมีเรื่องต้องตัดสินใจ ให้ใช้เวลาทบทวนข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อน ควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ก่อนการลงทุนใหญ่ๆ ความรักสำหรับคนโสด ให้ใช้เวลาศึกษาดูใจก่อนตัดสินใจคบหาสำหรับคนมีคู่ ควรใจเย็นและใช้เหตุผลในการพูดคุยกัน หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ ทั่วไป เน้นการทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เพื่อเสริมดวงและลดความรุนแรงของปัญหา